วันนี้ก็เป็นงานของกำนันแก่นะครับ วันนี้ โอ้ทีมงาน วันนี้น่าจะ เต็มคาราเบลเลยครับวันนี้ มื่อนี้ก็มาพอกันนะครับตลาดนวมิตรเป็นครั้งที่สองที่มาตลาดนี้นะ ครั้งแรกมาของไอ้สาวน้อยลำเพิ่นโชว์ครับ มื่อนี้เป็นของไอ้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยอีหลาอุ้งอิงครับมื่อนี้ให้เบิ้งบรรยากาศเบิ้งคนครับหลายครับ
อันนี้แบบนี้
เต็มเลยมื้อนี้รับรองสังกะสีแตก
บอ อันนี้กินได้ไหมฮะกินไม่ได้ก็ขาเขาไม่ได้กินไม่ได้ บ่มีแขว บ่มีใคร มีเมียหรือเขาสั่ง พวกเราทุกคนเมื่อนี้ไปจับมนุษย์กลับบ้านกลับเกิดกินกันต่อไป
โอ้ มื้อนี้ก็ชื่นใจแทนผู้จัดครับ ผู้จัดใจใหญ่ กับกำนันแกะครับสุดยอด
กินเจว่าแสดงเหรอ
พนักงานกำนันแกะนี่บัตรทองเหรอ ฮะเต้ยังไงเลยเต้ที่เม่นบ่ แกงมาดูแลย่างไปอยู่กับเสียนุ่นเมื่อกี้
ลูกนภาเพชรบ้านแพง
สุดเลยไปเนี่ย มื้อนี้เต็มที่เลยครับกับยูทูบเบอร์หลายช่องทีมงาน GO 1 JO2 มาพอกัน
ที่เขามาลงใจ
จอดนู่นเลยเนาะ
ให้ทาง
ต่อกันนี้เลย ต่อเลยต่อเลย
เต็มเลยเต็มเลยมื้อนี้
ต่อเลย
ยังมันเดือกเลยคนแน่นเลยมื้อนี้โอ้โหเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศครับมันคนเต็มแน่นอน เบิ่งรอบๆแล้วเบิ่งผู้จัดยิ้มเลยมื้อนี้
และยังคิดว่าเป็นคนไทยก็เลยทายของ คนที่ใส่ใจสำคัญ ออกอาการ
ทั้งเสียนนท์ทั้งกำนันแก่ครับมา
อันนี้ทุกคน
มีแต่วิถียูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลย ยังนี้ก็ได้ขยายสังกะสีครับสังกะสีแตกแน่นอนครับเมื่อเนี่ย เบิ่งบรรยากาศนะครับ เฮ้ย สุดอีหลีมื้อเนี่ย โอ้พี่น้องข้างล่างไหลมากครับ สุดเลยมื้อนี้ คนแน่นเปี้ย มื้อนี้เต็มแน่นอน ทีมงานเจโอ หลายๆ เจโอ เพิ่นก็เฮ็ดเป้ายอดฮอดกันแล้วครับ ไล่ยอดวิวแล้วก็ซอยกดติดตามกดแชร์เด้อ เจ๊นางเฟอร์นิเจอร์ J1 Official ฝากช่องเจ๊นางนะครับ นี่แอดมินเจ๊นาง ซอยๆ กันเชียร์ ซอยๆ กันดันนะครับเด้อ แล้วมื้อนี้เบิ่งแล้ว โอ้ย อุ่นใจ พี่น้องเฮามาหลายอีหลี พี่น้องมาเต็ม เจ้าหน้าที่ก็ตรวจเก็บ มื้อนี้คนมาม่วนคักอีหลีมื้อนี้
เพิ่นขยายสังกะสีขึ้นมาเห็นบ่น่ะ
เออ เต็มมื้อนี้ เต็มมื้อนี้ ร้านแตกมื้อนี้ กล้ารับประกันเลยว่าร้านแตกแน่นอนมื้อนี้ รอบรถ โอ้ คนเข้ามาหลาย หลั่งมาเรื่อยๆ ครับ บ่าวผู้ไทยไลฟ์สดสตรีมมิ่งอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ ตลาดนวมิตรก็สิได้เป็นที่โจษจันแน่นอนครับว่าร้านแตกครับผม มื้อนี้เองได้ก็สุดๆ แล้วครับ นี่ โอ้โห แล้วเบิ่งมาแล้ว โอ้โห สุดแท้มื้อนี้ บรรยากาศอยู่ข้างในนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวกันพ้อกันคลิปหน้าครับผม